ขอบคุณท่านประธานครับพลเอกตรีนายแพทย์เฉลิมชัย เครืองาม <coughs> สมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับ ในมาตรา เพียงมาตราเดียว แบ่งออกเป็น4วรรค ซึ่งปรากฏว่ากรรมาธิการได้มีการแก้ไข ด้วยความเคารพใน ท่านประธานกรรมาธิการและกรรมาธิการทุกท่าน ผมอ่านดู แล้วก็มีความ กังวล ในประเด็นเนื้อหาที่กรรมาธิการได้มีการแก้ไขมา พยายามที่จะทำใจว่า กฎหมายฉบับนี้มีการแก้ไขแท้ที่จริงแล้วสอดคล้องกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน คือในเรื่องผมเข้าใจว่าจุดเริ่มต้นจริงๆแล้วเนี่ยมันมาจากเรื่องของ New Normal คือเรื่องจาก การป้องกันโรคติดต่อร้ายแรงก็คือโควิด -19 เป็นจุด บันไดขั้นต้นในการที่เรานึกเรื่องนี้ขึ้นมา แต่เมื่อมาดูในหลักการและเหตุผลของกฎหมายฉบับนี้ ก็ไม่ได้มีการพูดถึงในเรื่องของโรคติดต่อร้ายแรง นะครับหลักการและเหตุผลเน้นท่านไปพูดในเรื่องของ การพัฒนาส่งเสริมคุณภาพชีวิตเรื่องการทำงานของลูกจ้างเรื่องของ เหตุผล การจราจรเรื่องของพลังงาน อันนั้นก็ไม่ว่ากัน แต่เมื่อลงในเนื้อหาในมาตรา 23/1 ที่กรรมาธิการได้มีการแก้ไข โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน วรรคหนึ่งที่ท่านแก้จากและเป็นหรือเนี่ยผมไม่ติดใจผมพยายามอ่านดูกฎหมายหลายรอบนี้ว่าและหรือเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันในความเข้าใจ หรือในการตีความกฎหมายหรือไม่ ก็ไม่ติดใจ แต่วรรคสองและ วรรคสามนี่สิครับที่มีปัญหา เริ่มต้นที่วรรคสองท่านประธานครับ การตกลงตามวรรคหนึ่งของเดิมนะครับให้ ทำเป็นหนังสือหรือข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถเข้าถึงจุดๆกรรมาธิการได้มีการแก้ไขเติมคำว่านายจ้างจัด ท่านประธานครับกฎหมายฉบับนี้ จุดเริ่มต้นเนี่ย ผมไปดูในหลักการและเหตุผล และผมก็พยายามที่จะไปเทียบเคียงกับกฎหมายของ ต่างประเทศ ที่ผมได้ไปศึกษาข้อมูลรายละเอียดก็เสิร์ชดู ว่าวิธีคิดหรือตรรกะเรื่องนี้เนี่ยเขาคิดอย่างไร วิธีคิดเรื่องนี้คือเรื่องของการทำความตกลงระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง วิธีคิดเรื่องนี้คือการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของลูกจ้าง ผมเน้นคำว่าส่งเสริมคุณภาพชีวิตของลูกจ้าง ไม่ได้ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของนายจ้างนะครับ ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของลูกจ้างและ ทำให้ลูกจ้างเนี่ย มีความปลอดภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการป้องกันโรคติดต่อร้ายแรง ซึ่งแม้ไม่ได้เขียนไว้ในหลักการเหตุผลแต่เราเข้าใจนะฮะคำว่าส่งเสริมคุณภาพชีวิตเนี่ยท่านอาจจะไปตีความรวมไปถึงเรื่องของการป้องกันโรคติดต่อก็ได้ซึ่งก็มีสิทธิ์ที่จะคิด แต่สิ่งที่เขียนคำว่านายจ้างจัดเนี่ย มันสามารถตีความหรือสามารถ แบ่งความเข้าใจกฎหมายฉบับนี้ได้ว่า นายจ้างเป็นฝ่าย เริ่มต้นหรือเป็นฝ่ายคิดขึ้นมาก่อนว่าที่จะให้มี work from home หรือการรับงานไปทำนอกสถานประกอบกิจการหรือรับงานไปทำที่บ้านก็แล้วแต่ ของเดิมเนี่ย ในหลักการเนี่ยใช้คำว่าสัญญา เมื่อมีการปรับเป็นข้อตกลง เป็นข้อตกลงนี้เป็นข้อตกลงระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีปัญหามาโดยตลอดว่านายจ้างเป็นผู้เริ่มหรือว่าลูกจ้างเป็นผู้เริ่ม ผมพยายามจะไปหาดูคำพิพากษาศาลฎีกาในเรื่องของคดีพิพาทแรงงานว่า มีประเด็นเรื่องของนายจ้างหรือลูกจ้าง ที่มีความเดือดร้อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของลูกจ้างแล้วไปเรียกร้องกับนายจ้าง ขอแก้ไขข้อตกลง หรือขอแก้ไขสภาพการจ้างกับนายจ้าง และนายจ้างปฏิเสธ นำไปสู่คดีพิพาทแรงงานได้หรือไม่ พอมีเทียบเคียงกันได้บ้าง สัญญาจ้างงานนั้นเป็นสัญญาที่เกิดขึ้นจากการ ตกลงระหว่างนายจ้างและลูกจ้างมีอยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 575 แล้วก็ไปมีอยู่ใน พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับนี้ด้วยที่เรากำลังแก้ไขนี้ด้วย ข้อความใกล้เคียงกัน สัญญาจ้างแรงงานนี่คือสัญญาหรือข้อตกลงระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างคือนายจ้างตกลงที่จะจ้างลูกจ้างลูกจ้างตกลงที่จะทำงานให้กับนายจ้างและนายจ้างก็จ่ายค่าแรงให้กับลูกจ้างความหมายทำนองนั้นครับทั้งในประมวลกฎหมายแพ่งและทั้งในพรบคุ้มครองแรงงานแต่ประเด็นที่สำคัญที่สุดท่านประธานครับ เมื่อนายจ้าง ตกลงหรือต้องการทำข้อตกลงกับลูกจ้าง คำถามคือลูกจ้างมีสิทธิ์ปฏิเสธได้หรือไม่ คำถามที่สองถ้าลูกจ้าง ต้องการทำข้อตกลงกับนายจ้างเสนอข้อตกลงไปที่นายจ้างและนายจ้างมีสิทธิ์ปฏิเสธได้หรือไม่ผมยกตัวอย่างที่มีคดีพิพาท ลูกจ้างตั้งท้องตั้งครรภ์ ประมาณ8 เดือน 9 เดือนแล้ว ต้องการทำงานที่บ้าน ต้องการรับงานไปทำที่บ้าน ช่วงนั้นอาจจะมีโรคแทรกซ้อนจากการตั้งครรภ์ ในพรบคุ้มครองแรงงานหรือในสภาพการจ้างงานนั้นส่วนมากเป็นเรื่องของการยินยอมนายจ้างยินยอมให้ลูกจ้างเนี่ย พักงานหรือหยุดงานหลังคลอด แต่ก่อนคลอดเนี่ย เป็นเรื่องของการตกลงกันระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง เพราะฉะนั้นมีกรณีพิพาทเยอะครับที่ลูกจ้างตั้งครรภ์8 เดือน 9 เดือนแล้วอุ้ยอ้ายแล้วไม่สามารถไปทำงานได้ขอรับงานไปทำงานที่บ้านนายจ้างไม่อนุญาต และมีคดีพิพาทอื่นๆอีกมากพอสมควรเกี่ยวกับสภาพการจ้าง เพราะฉะนั้น ถ้ามาในยุคสมัยนี้ ที่เรื่องของลูกจ้างที่มีความสำคัญคุณภาพชีวิตมีความสำคัญผมจึงเห็นว่า กฎหมายเดิมที่เขียนไว้ว่าให้จัดทำให้ทำเป็นหนังสือหรือข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ในกฎหมายเดิมเนี่ย มีความเหมาะสมแล้ว ท่านไม่จำเป็นที่ต้องไปเขียนว่าให้นายจ้างทำเป็นหนังสือ เพราะการเขียนเช่นนี้เนี่ยทำให้สามารถตีความได้ว่านายจ้างเท่านั้นที่เป็นฝ่ายเริ่มต้นในการทำข้อตกลง work from home กับลูกจ้าง นี่เรายังไม่ได้พูดถึงกรณีที่ลูกจ้างจะปฏิเสธนะครับ ถ้าเขียนไว้กลางๆว่าให้ทำเป็นหนังสือเนี่ยความหมายคือนายจ้างเริ่มก็ได้หรือลูกจ้างเริ่มก็ได้ ผมว่าน่าจะมีความเหมาะสมกว่า ในสถานการณ์ปัจจุบัน นะครับอันนี้ฝากกรรมาธิการท่านช่วยกรุณาชี้แจงและให้เหตุผลว่า กฤษฎีกาด้วยก็ได้ครับการที่เขียนว่าให้นายจ้างทำเป็นหนังสือเนี่ย ถึงยังไงยังไงข้อตกลงนี้ก็ต้องทำเป็นหนังสือแต่ท่านประธานครับจริงๆแล้วสัญญาการจ้างงานเนี่ย ในประมวลกฎหมายแพ่งนี้เขียนไว้ทำด้วยวาจาก็ได้ครับเป็นหนังสือก็ได้หรือเป็นด้วยวาจาก็ได้ อันนี้ก็ยังไม่ได้บอกอีกนะครับว่าถึงเวลาแล้วเนี่ยตกลงกันด้วยวาจานี้ได้หรือไม่เพราะกฎหมายของร่างเดิมที่เขียนไว้ให้ทำเป็นหนังสือแต่ผมขอฝากไว้แล้วกันว่า เขียนไว้ข้อความเดิมเหมาะสมกว่า ประเด็นถัดมาท่านประธานครับวรรค3นี่สิครับมีปัญหาแน่นอน วรรค3ปรากฏว่าการ work from home เนี่ย ข้อตกลงต่างๆเนี่ยจะสิ้นสุดอะไรๆก็ว่าไป แต่ปรากฏว่าไม่มีประเด็นที่เรียกว่า right to disconnect ปรากฏว่าทางกรรมาธิการผมไม่ทราบท่านใดท่านก็ไปทำเอกสารมาก็คล้ายๆกับที่ผมไปศึกษามาไปหาข้อมูลมาขอบคุณที่ท่านทำข้อมูลมาสนับสนุนการอภิปราย ประเด็นเรื่องของ right to disconnect คือสิทธิในการยุติการติดต่อกับนายจ้าง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญต่างประเทศเขาให้ความสำคัญมาก เพราะเขาบอกว่านอกเวลางานเนี่ย ไม่ว่าพัก ขอเวลาเพิ่มท่านประธานครับ นอกเวลาทำงานไม่ว่าเวลาพักกลางวันหรือหลังจาก8ชั่วโมงต่อวันหรือ48ต่อชั่วโมงสัปดาห์แล้ว ต่างประเทศเขาถือมากเขาบอกว่าไม่ให้นายจ้างติดต่อกับลูกจ้าง เป็นสิทธิของลูกจ้างที่จะยุติหรือพักการทำงานหยุดทุกอย่างเลยครับ หยุดไม่ให้นายจ้างติดต่อกับลูกจ้าง ส่งอีเมล แล้วก็บังคับให้ลูกจ้างอ่านตอน 2 ทุ่มก็ไม่ได้นะครับ บ่ายโมงเที่ยงถึงบ่ายโมงพักเนี่ยส่งไลน์ส่งเมลอะไรให้ลูกจ้างแล้วเนี่ย ลูกจ้างมีสิทธิ์ที่จะติดต่อ ขออภัย ยุติปิดมือถือไม่ติดต่อกับนายจ้างเพราะถือว่านั่นคือนอกเวลาทำงาน แต่ของไทยเนี่ยเราคงใช้วิธีการอย่างนี้เนี่ยคงไม่ได้ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ในกฎหมายที่ท่านเขียนมาเนี่ย ในร่างเดิมเนี่ย ในกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วน หรือลูกจ้างได้ให้ความยินยอมโดยทำเป็นหนังสือไว้ล่วงหน้าเนี่ย ของเดิมนะฮะในกรณีจำเป็นเร่งด่วนติดต่อได้ แต่ปรากฏว่ากรรมาธิการไปตัดคำว่า เว้นแต่ในกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วน ออก ความหมายคืออะไรครับ ความหมายคือกรณีที่ เร่งด่วน ถามว่าติดต่อได้หรือไม่เหมาะสมหรือไม่ที่จะสามารถติดต่อกับลูกจ้างได้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ เราให้สิทธิกับลูกจ้างก็ได้ แต่ในเวลาที่มีความจำเป็นเร่งด่วน นายจ้างควรจะติดต่อกับลูกจ้างได้ ในสภาพสังคมไทย ต่างประเทศนี้เขาอาจจะไม่ถือเรื่องนี้ แต่เมืองไทยเนี่ยในกรณีจำเป็นเร่งด่วนควรจะให้สิทธิ ที่สามารถสองฝ่ายเนี่ยสามารถคุยเรื่องงานเรื่องอะไรต่อกันได้ เพราะฉะนั้นการตัดออกเนี่ยจึงทำให้สิทธิของนายจ้างเนี่ย อาจจะกระทบ แล้วก็มีผลต่อประสิทธิภาพหรือคุณภาพของงานได้ ก็ฝากกรรมาธิการท่านช่วยพิจารณา2ประเด็นครับในเรื่องของ ที่จะว่าให้นายจ้างทำเป็นหนังสือ จะเป็นการตัดสิทธิ์ลูกจ้างเสนอเรื่องนี้ต่อนายจ้างหรือไม่และการที่ตัดเรื่องของกรณีจำเป็นเร่งด่วนเนี่ยท่านมีเหตุผลอย่างไร ขอคำชี้แจงขอบคุณท่านประธานครับ